การพบกันระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากเมียนมา อินโดนีเซียและไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถือเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจเล็กน้อย แต่ไม่เหนือความคาดหมาย เพราะก่อนหน้านี้เรตโนมาซูดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซีย ได้เดินสายพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนมาแล้วหลายคน ทั้งบรูไนและสิงคโปร์ และยังเสนอให้อาเซียนจัดการประชุมวาระพิเศษเพื่อหารือถึงสถานการณ์ในเมียนมา โดยอาเซียนอาจจะเป็นตัวกลางเจรจาระหว่างกองทัพเมียนมากับกลุ่มผู้ชุมนุม การพบกันครั้งแรกของรัฐมนตรีทั้งสามประเทศถือว่าเป็นครั้งสำคัญ และเป็นครั้งแรกที่ตัวแทนจากกองทัพเมียนมาได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของประเทศสมาชิกอาเซียนแบบตัวต่อตัว เป็นการส่งสัญญาณว่าอาเซียนกำลังจะผลักดันให้มีการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดในเมียนมา ส่วนสาเหตุที่เลือกพบปะกันที่ประเทศไทย คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างรัฐบาลไทยกับเมียนมา และที่ผ่านมารัฐบาลไทยยังไม่เคยแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวเรื่องการทำรัฐประหาร จุดนี้น่าจะทำให้กองทัพเมียนมารู้สึกสะดวกใจที่จะใช้ประเทศไทยเป็นสถานที่พบปะกับผู้แทนของอาเซียนประเทศอื่นๆ กสิทธิ์ ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มองว่าไทยมีความชอบธรรมที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางแก้ไขปัญหาในเมียนมา เพราะไทยเป็นประเทศที่จะได้รับผลกระทบในแง่ลบมากที่สุด และควรเรียกร้องให้กองทัพทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้
ผมคิดว่าสิ่งแรกที่มันจะทำได้นะวันนี้ก็คือให้รัฐมนตรีพม่าพูดให้ชัดว่าปีหนึ่งคือปีหนึ่งนะ ถูกไหมฮะเขาพูดไว้เขาบอกเขาจะอยู่ปีหนึ่งอันที่สองห้ามใช้ความรุนแรงต้องยุติทันทีคนอยากประท้วงเขาประท้วงด้วยด้วยเสรีภาพเขาก็ต้องประท้วงเขามีสิทธิ์ที่จะประท้วงเขาอยู่ดีๆรัฐบาลทหารไปยึดไปเอาประชาธิปไตยจากเขาไปเอามาลิดรอนสิทธิเสรีภาพก็ต้องไปเขาประท้วงอันที่สามต้องปล่อยองซานซูจีแล้วก็คนที่ถูกจับไปแล้วสี่ร้อยกว่าคน
政府正在审视评估对外政策，
ในขณะที่หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน
希望美方的政策。
ได้แสดงจุดยืนชัดเจน ว่าความโกลาหลที่เกิดขึ้นในเมียนมาไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ประชาชนและภูมิภาค โดยจีนพร้อมสนับสนุนอาเซียนให้มีบทบาทในเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อพิจารณาแล้วอาเซียนสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเดินหน้าไกล่เกลี่ยวิกฤตการเมืองในเมียนมา แต่สำหรับผู้สื่อข่าวอิสระชาวเมียนมาไม่เชื่อมั่นว่าอาเซียนจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
การถูกทางไม่ถูกทางเนี่ยหน้าขนาดนี้ไม่มีใครบอกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศพม่าเพราะว่า ถ้าพม่าเองก็ขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ อาเซียนเองก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นักที่ผ่านมาเพราะว่า ไม่แทรกแซงการเมืองของประเทศ ภายในประเทศ มันก็มีข้อจำกัดอาเซียน แล้วก็ประเทศพม่าก็ไม่เคยฟังใคร
ค่ะ
ตามใจชอบ ตามเขาอยู่รอดของ ทหารพม่ามากกว่าฮะ
แม้ว่าหลายฝ่ายจะไม่ได้คาดหวังอะไรจากอาเซียนมากนัก แต่อย่างน้อยสิ่งที่อาเซียนควรทำคือหาทางสกัดกองทัพเมียนมาไม่ให้ใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงจนนำไปสู่การนองเลือดเหมือนในอดีต สวลักษณ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน